วันศุกร์ที่ 7 เมษายน 2023 หัวข้อ แผ่นดินสั่นสะเทือน ข้อพระคัมภีร์ มัทธิวบทที่ 27 ข้อ 45ก 50-51 และข้อ 54 กล่าวว่า แล้วก็บังเกิดมืดมัวทั่วแผ่นดิน ฝ่ายพระเยซูร้องเสียงดังอีกครั้งหนึ่ง แล้วสิ้นพระชนม์ และดูเถิด ม่านในพระวิหารก็ขาดออกเป็นสองท่อน ตั้งแต่บนตลอดล่าง แผ่นดินก็ไหว ศิลาก็แตกออกจากกัน ส่วนนายร้อยและทหารที่เฝ้าพระศพพระเยซูอยู่ด้วยกัน เมื่อได้เห็นแผ่นดินไหว และการทั้งปวงซึ่งบังเกิดขึ้นนั้น ก็พากันครั่นคร้ามยิ่งนัก จึงพูดกันว่า แท้จริงท่านผู้นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้า ข้าพเจ้าดีใจที่พระเจ้าพระบิดาทรงอนุญาตให้โลกแสดงออกในช่วงการสิ้นพระชนม์ของพระเยซู เป็นความรู้สึกถูกต้องที่ดวงอาทิตย์มืดมนและก้อนหินแตกออกจากกันเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ ให้คิดถึงสิ่งนี้ พระเจ้าเองเสด็จมาอยู่ท่ามกลางเราในสภาพของมนุษย์ และบัดนี้มนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นได้ตอกตะปูตรึงพระองค์ไว้บนกางเขน แน่นอนการสิ้นพระชนม์ของพระองค์เป็นสิ่งที่ทำให้แผ่นดินโลกสั่นสะเทือน นั่นเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว สาวกส่วนใหญ่ของพระเยซูไม่ได้มาอยู่ที่กางเขน เปโตร อันดรู มัทธิว และยากอบอยู่ที่ไหน การคาดเดาที่ใกล้เคียงที่สุดของข้าพเจ้าคือ คนเหล่านั้นน่าจะขวัญหนีดีฝ่อ และซ่อนตัวอยู่ในบางที่ในเยรูซาเล็ม คนเหล่านั้นอยู่ในอาการช็อก โลกของเขาจบสิ้นแล้ว และกระนั้น พระเยซูทรงสัญญาว่าจะเป็นขึ้นมาจากความตาย พระสัญญาเหล่านั้นที่เขาหลงลืมไปยังคงอยู่เช่นเดิม โลกใหม่กำลังจะปรากฏขึ้นมา และจะเป็นโลกที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เปลี่ยนแปลงชั่วนิรันดร์ โลกที่เป็นไปด้วยความเมตตา ความรัก และการยกโทษเนื่องจากพระเยซู คำอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อโลกส่วนตัวของข้าพระองค์กำลังจบสิ้นลง ขอสถิตอยู่กับข้าพระองค์ อาเมน